เจ้าทำไมอ่ะปลาตื่น
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so
สวัสดีครับท่านผู้ชมมา วันนี้เอาเจ้า สองจุดห้า เซนมาเทสบ้างเนื่องจากหมายที่เราตีเนี่ยเราตีกันแบบเป็นร้อยตัวแล้วใช่ไหมปลาที่เนี่ย
ครับ
ซึ่งแม่งเข็ดแล้ว
ทั้งตกเล่นตกจริง
เออเพราะว่าเวลาปลามันระแวงเนี่ยแล้วทำไงอ่ะปกติมันไม่กัดแล้วเราก็ต้องลดขนาดเหยื่อนะครับณวันนี้ผมก็จะหยิบเจ้า สองจุดห้า เซนมาใช้ เดี๋ยวจะดูเลยนะจากหมายที่มันเคี่ยวแล้วท่านผู้ชมคิดว่ามันเคี่ยวไหมล่ะก็เราตีกันเท่าไหร่แล้วอะ
อยู่ไหนอะ
หาย อย่าทำตกนะหายนะอ่ะดูนะแกะออกจากกล่องซิงๆเลยนะเก็บไว้นะอย่าทิ้งเพราะว่า packing เดี๋ยวเรามีจัดกิจกรรมด้วยนะครับแกะแล้วก็ใส่คลิปง่ายๆเลยนี่ไงอ่ะเรามาลองเลยกบติดปีก สองจุดห้า เนี่ยจะหมานเหมือนเดิมไหมวันนี้ผมจะเน้นส่งนานๆเลยเน้นไม่รีบเออ
คอนเซ็ปต์มันอะไรนะพี่กบติดปีกสองจุดห้า
กบติดปีกสองจุดห้าปลาช่อนกินแล้วบินได้จะบินไหมเดี๋ยวมาดูไปเดี๋ยวขยับกล้องไว้หน่อยไป
ครับ
ไปยังครับ
โอเคพี่มุมไหน
ตรงๆไปก่อนพร้อมนะไปโอ้ไม้แรกก็ฟู่เลย
ไม่ได้ใช้นานละ
ไม่ได้ตีนานแต่มันก็ได้ระยะเหมือนเดิมแล้วไงโอ้โหหลิวโคตรดังขนาดตัวเล็กปุ๊บปึ๊บเดี๋ยวต้องเอาสายจุ่มน้ำก่อนสายแห้งอยู่
อืม
นี่เป็นไงสายจุ่มน้ำละเริ่มตีไกลละจุ่มอีกเพราะตอนแรกสายมันแห้งแล้วมันแบบบางทีแบบ
อืมต้องซูมเยอะขึ้นนี่หว่าตัวเล็ก
อืมเมื่อกี้เหมือนปลาไล่นะ
ไร่นี้ที่ปลูกข้าวใช่ไหม
ที่เออนานาครับแหมจะดีเลย เห็นไงนู่นถึงฝั่งเลย แล้วกล้องซูมทันไหมว่าลืมถาม
ทันสิต้องทันอยู่แล้ว
กัดละ
ทันสิต้องทันอยู่แล้ว
ตัวแรกโอ้โหช่อนกินแล้วบินได้
โอ้ย
เอ้า อย่างวะ ฟันแรงไปปะวะ
<laughs>
หลุดเฉย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เป็นไง
หมดกับ
ขนาดหมายที่มันเคี่ยวแล้วมันก็ยังกัดนะครับเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวผมจะส่งให้ลงคออย่างเดียวเลย กัดก่อน
สงสารคนปลดด้วย
อุ้ยอะไรวะ
อ่ะมันไปตรงไหนแล้วเนี่ยตกใจปลาตัวนั้นเลย
อ๋อนั่นแหละตกไปหัวมัน
ปุ๊บ
เดี๋ยวเราเน้นส่งนาน เพราะว่าเบ็ดมันเล็กไง เห็นปะ
เห็นครับ
ข้อดีของมันก็คือตัวมันเล็กเนี่ยมันลงน้ำเบา
ข้อเสียคือมองไม่เห็น
ตัวมันเห็นปะล่ะ
เห็น
เทคนิคที่ผมใช้นะ แอบหลังต้นไม้ <laughs> เดี๋ยวปลามันเห็นเราต้องแอบอยู่หลังต้นไม้ แล้วค่อยตีไปอย่างเงี้ย ปลามันจะไม่เห็นเรา ไปหาตกใจ
เมื่อมีเสมหะในลำคอใช้
แต่มันยังไม่ตื่นกันวะ
<laughs> จิบกาแฟกินปลาหมออยู่
โดนวะ โอ้ย ลงกัดเลย
ยังไม่ทันหาปะหาเหยื่อเจอเลยเมื่อกี้
มันตีลงมันกัดเลย บอกเลยนะครับ กบติดปีก สองจุดห้า เนี่ยระวังตอนยกให้ดีเพราะเบ็ดมันตัวเล็ก เวลาปลาสะบัดเนี่ยอาจจะหลุด นี่นะครับ เนี่ยเห็นไหมสะบัดแล้วหลุดดังนั้นตอนยกต้องระวัง นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกัน กบติดปีก สองจุดห้า เซนปลาช่อนกินแล้วบินได้ยังหมานเหมือนเดิมเห็นไหมปลาเคี้ยวๆก็กัดผมเห็นมันขยับอย่างนั้น
กัดเลยเนาะ
ตีขึ้นตะลิ่งนี่กัดเลย จูนเชื่อดิ
กบวิเศษ
คุณบอกข้าเถิด ใครงามเลิศในปัตตภีเกี่ยวเหรอวะ
<laughs>
อ่าไหนบอกกันเลย พุทโธ
ก็มันเลยไปก่อนไง
อืม
นู่นนู่นนู่นตรงนู้นตรงนู้น
กัดลูกไป ฮะ อ้าว
มันพาลูกไปส่งเรียนอยู่แป๊บ
กัดลูกไปกัดลูกไปลูกไป
อืม
เอาตีไปเถอะ
อืมน้ำเงา
ทำงานทำไม มันจะกินแต่ลูกบาลเหรอ
ถ้าผมเป็นปลาช่อนนะผมก็เลือกที่จะจิบกาแฟกินปลาหมออยู่ใต้เตียงอ่ะ
ทำไมอ่ะถ้ามันหนาว
อืมห่มปากกระเฉด
ติดเยอะ
ไม่โดนไม่โดน
มองไม่เห็น
มันคืออะไรไม่รู้
เจอละเจอละเจอละ เห็นละ
ถ้าพี่ไปยืนตรงนี้ตีแนวยาวเนี่ยก็กัด
ไม่เอาอ่ะเสียปลา
เหี้ย
เนี่ยมันอยู่มุมนี้แหละเห็นขึ้นหลายรอบแล้ว
อืมเสียงตุ๊กแกใช่ไหม
ใช่
มีสะดุดด้วยนะเมื่อกี้
นี่แหละกัด เจ้าทำไมอ่ะปลาตื่น
อุ้ย
ช้อนกินแล้วบินได้ไง
อะไรอะไม่ปลาตามอย่างเงี้ย
เอ้าแล้วเหยื่อไปไหนอ่ะ
อยู่ในปาก แป๊บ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  ปึ๊บไม่ใช่
นี่มาโยงตรงนี้ไปดิ
อีกไหมมันปึ๊บ ไม่ปลามันหงิกเงี้ยพี่
ทำไม
อืมขุนพันเสกใบไม้
ครับท่านผู้ชม กัดทีเผลอเมื่อกี้ ตากล้องเห็นปะ
เห็น
มือไปไหนไม่รู้เมื่อกี้ลงคอเลยละเอ๊ะทำไมมันหงิกงี้วะ
ใช่
ปลาช่อนกินแล้วบินได้ไง
แล้วเจมส์ตกปลาตายไหมเนี่ย
มันนิ่งมาแล้วเนี่ยดู ลงคอเลย
ผมไม่ติดใช่ไหม
กบ อืม มิดคอ กบติดปีก สองจุดห้าปลาช่อนกินแล้วบินได้ไซส์ขีด งานของเขาอะปลาเคี้ยวๆเนี่ยโดนหมด ฝากไว้ด้วยครับ สองจุดห้า เซนปลาช่อนกินแล้วบิน ได้เลย
เอาเอาออกอีก
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth.